สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายฮานิกกี้สายลึกครับโอ้ คันนี้มาจากนครนายกนะเดี๋ยวผมพา ไปชมรถเกี่ยวครับอยู่ที่บ้านตรำดมครับ มาดู รถเกี่ยว เอ่อเกี่ยวอยู่แถวบ้านตรำดมครับมาจากนครนายกครับ อ่ะมาดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหนนะพี่น้อง
ให้ทีมงานแมคโครลูกให้ทีมงานแมคโคร ลูกให้ทีมงานแมคโคร
<laughs> เออ พี่แกเจริญนะสมัย
ตี
อ๋ออันนี้ตั้งแต่เริ่มตุ้มไหมเนาะ
เออเพิ่งเริ่มตุ่ม
อ่า นู่คังสโลนู่เจริญ
โอ้รถลงต้นโจลงบินบึ้ม
มาเจริญน้อยไงนะจูลกี่บอรอยมาไงไรแต่มู
เออเออ
อันนี้
นี่นี่นี่โยลานี่
น่ะ เอามาชมกันครับพี่น้อง ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ สวยตู้เบาวิวเลยพี่น้อง หน้าน้ำเขียวไปเรื่อยๆนะ โอ้เพชรเจริญการช่างครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับเพิ่งเคยเห็นตัวจริงครับเพชรเจริญนี่ผมนี่ <laughs> โอ้ นี่คนขับใจเย็นไปเรื่อยๆครับมาจากนครนายกครับ เพชรเจริญการช่างครับผมโอ้ ตู้เบาวิวเลยพี่น้อง <coughs> ถือว่าคล่องแคล่วใช้ได้เลยนะเจ้าเพชรเจริญนี่ โอ้เลี้ยวเบาวิวเลย โอ้โล่งของเขาจริงๆครับพี่น้องเพชรเจริญนี่ โอ้สายพานอะไรนี่โล่ง โอ้ ทำไมมันโล่งแบบนี้นี่โอ้ สวยงามครับโอ้ กระทัดรัดเลยเพชรเจริญโอ้ปั๊มมาอยู่ด้านหลัง โอ้ปั๊มเขาใส่ไว้ด้านหลังเลย โอ้สุดยอดครับพี่น้องเพชรเจริญ ตู้เบาวิวเลยนะพี่น้องเนี่ย โอ้ตู้เบาวิวเลยเจ้าเพชรเจริญการช่างไงพี่น้อง โอ้เครื่องนิ่มครับภาวนาทีบดีมากครับเนี่ย คนขับใจเย็น เพชรเจริญการช่างครับนี่โอ้โห โล่งครับ ไปชมกันครับพี่น้อง ตามตูดก่อน ลุยทุ่งนาเลยฝั่งนี้ก็เขียวครับโอ้ ทางตรำดมข้าวยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะทางอูโลกไงเต็มเลยพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มยี่สิบสามไดจิ้นครับพี่น้องตัวเดินสิบสอง น้ำน้ำมาโอ้น้ำเยอะครับพี่น้องปีนี้ ดูครับความเบาหวิวของเขาครับโอ้ย เดี๋ยวนี่เบาหวิวเลยทีเดียวพี่น้อง เพชรเจริญการช่างนะ ความคล่องแคล่วต้องยกให้เขาเลย สวยงามครับพี่น้อง โอ้น้ำเยอะเลย อยู่ข้างจอมปลวก ตัวนี้น่าจะอุ้มสองตันกว่านะพี่น้อง เจ้าเพชรเจริญการช่างเลย รถน่าจะ ปีไหนเนาะ เก้าสิบหกหมู่ห้า ตำบล เอ่อบิลเพชร อำเภอบางเลนนะเจ้าเพชรเจริญการช่างเนี่ย คนขับใจเย็นนะพี่น้องเกี่ยวสวยครับ อ๋อกางเต็นท์ก่อนว่างั้น มันร้อน โอ้เบาวิว ปากกินดีนะพี่น้อง ปากกินดีครับเพชรเจริญนี่โอ้ โอ้ปากปากกินดีกินเก่งอะ เพชรเจริญครับพี่น้อง นี่ฮะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้ ใหม่เอี่ยมเลยปีสองพันอะไรเนาะนี่ ใหม่เก๊กเลยพี่น้อง โอ้ปากกินเก่งดีครับ เพชรเจริญการช่าง ใจรักเพชรเจริญว่างั้นนะพี่น้องอ้าวตามตูดไป น่าจะเป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะ ไฟ แอล อี ดี เต็มหลังเลยครับ <laughs> โอ้ โล่งครับ โอ้ ไดชาร์จอะไรใหญ่แท้นั่น ใหญ่จะนับจะน้อยเลยเออ จะนับจะน้อย ลิเกพูดไทยตกเขมรครับอย่าถือสาครับผมคนสุรินทร์นะ ผมหาปีสองพันอะไรยังไม่เจอเลย <laughs> ทุเตอร์ อ้าว ก็ทนฟัง เอาไปนะพี่น้อง โอ้ดู สายพานท้ายเครื่องติดกับปั๊มเนี่ยอยู่ด้านหลังอ่ะโอ้ ทำได้คล่องแคล่วเลยโล่งครับ มุดอัดจารบีได้สบายเลยแบบนี้ ยอดของเขานะ เพชรเจริญการช่างครับใหม่ล่าสุดนะฮะ <laughs> สีเขียว ไป ไป ไปหมุนไปเลยเอาดันไป ไปแล้วโอ้น้ำเต็มเลย แรงสั่งได้ครับว่างั้น โอ้ปีสองพันอะไรได้กี่ตุยตรงนั้นโอ้ โอ้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วว่าปีสองพันอะไร โอ้ โอ้ต้องดูเฉียงเฉียงถึงมันจะจะบ้าเชงครับพี่น้อง ช่างในดีเซลนะเพชรเจริญเนี่ย โอ้ปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะพี่น้องโอ้ นี่ครับการคล่องตัวของเขา น้ำเยอะครับไปเร็วไม่ได้พี่น้อง โอ้กวนาซิ่งโดยช่างในดีเซลครับ สวยจัดประหลัดบอก นี่ไงครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับผม โอ้ เร็วจัด สุดยอดครับเบาวิวเบาวิว ไปดันพี่น้อง เพชรเจริญการช่างครับ โอ้ปากกินดีครับเก่งมากเลยครับปากเลย โอ้ข้าวล้มข้าวยืนนี่ ไปสบายเลยปากกินดีแบบนี้ ท่อแทงนะพี่น้องอันนี้ท่อแทง บี เจ เค เพชรเจริญว่างั้น แมวชี้ด้านข้าง <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ นิกกี้สายฮาสายเล็ดด้วยนะครับ ไปดันไปหนุ่ม เฮ้ยหนุ่มไม่ได้สิเขาเป็นรุ่นพี่เราหรือเปล่า ดันไปเลยลูกเพ่เอา อ๋อ สายพานไซโลครับ โอ้ไม่ต้องถอดครับนี่ ท่อแทงพับได้เลย รวดเร็วทันใจ เฮ้ยตะลุมไปเลยพี่น้อง งานแรกนะ มาจากนครนายกครับผม ทีมงานเพชรเจริญการช่าง โอ้ก็ขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง หน่วยความจำโทรศัพท์ของกระผมมัน มันเต็มครับเมื่อกี้มันเลย อาจจะตัดโตสะดุดสะเด็ดยังไงก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> เอามาดูเจ้าเพชรเจริญการช่างต่อครับเกี่ยวที่อยู่ที่บ้านตรำดมนะครับบ้านตรำดมอำเภอลำดวนครับ เอ๊ะ นิกกี้ก็พูดไทยไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่ก็ทนฟังนะครับโอ้ ขอบคุณไปทางโฆษณาที่ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคน แล้วช่องมึงจะไปรอดไหมเนี่ยนิกกี้ อันทุนะ ไปดันไปพอนม ลูกเพ่ไป ครับผม นี่ฮะ ไปลามาไหว้ครับผมพี่น้องกัน ไปพี่น้องดัน ไปไป สุดจัด นี่ครับคนขับเกี่ยวสวยใจเย็น โอ้ไปเรื่อยๆครับ ความแรงต้องยกให้เขาเลยทีเดียวนะพี่น้อง เจ้าเพชรเจริญการช่างนี่ เออ เบาวิวอะเบาวิว โอ้ข้าวไหลจวดเลย เอาไป ไปแล้ว โอ้ โอ้ แรงนะพี่น้องเพชรนี่ โอ้ สุดยอด โอ้แรงสั่งได้ โอ้บิดไม่มีโหลดเลยโอ้ทำไมมันแรงอย่างชนี้นี่ แรงอย่างชนี้ดูดูนิกกี้พูด ทำไมมันแรงอย่างนี้ อี อะไรจะรอเรือจะว่าเช่นเท เอา ไปพี่น้อง โอ้ แรงจัด แต่มาข้างตะโมเหมือนเดิมครับบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา โอ้ไปแล้ว โอ้ แรงจัดครับ สวัสดีครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube นิกกี้สายฮาด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆก็ติดตามให้ผมด้วยนะหนุ่มสุรินทร์บ้านเราครับอาจจะพูดไทยตกเขมรรอเรือชัดเจนก็ ต้องขอโทษด้วยนะพี่น้อง อ่ะวันนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนขอบคุณไปทางโฆษณาที่ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคน แล้วช่องมึงจะไปรอดไหมเนี่ยนิกกี้สวัสดีครับผม